สวัสดีพี่น้องทุกท่านที่กำลังรับชมอยู่ทางช่องทิดแดงคนไข้ นะครับสิพามาเบิงภาพนำโชคลาภแนวทางเลขเด็ดตัวเลขที่น่าสนใจงวดประจำวันที่ 1 กันยายน 2568 หลายสำนักหลายอาจารย์พี่น้องครับเลขเพิ่นมาเลขเพิ่นเข้าในงวดที่แล้ว แบ่งปันมาเต็มอึ่งตึงในคลิปนี้เด้อ บ่ควรสิพลาดด้วยเหตุผลประการทั้งปวงพี่น้องผม เป็นการทำนายตัวเลขทายตัวเลขผลการออกรางวัลของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล จะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นห้ามเล่นการพนันที่ผิดกฎหมายเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณ ในการรับชมรับฟังพี่น้องครับ พาพี่น้องมาเริ่มต้นกันที่ข้อมูลแนวทางของอาจารย์คมนะครับใบนี้บนชุดเต็มเพิ่น งวดที่ผ่านมากับ65นะครับงวดก่อนพุ่นกับ52เด้ตรงๆเนาะงวดนี้ก็นี่ละนะครับ อันนี้เป็นของงวดนี้เด้อพี่น้องเพิ่นเน้นให้97 27 57 98 28 58นี่คือชุดเน้นเพิ่น งวดที่ผ่านมากับชุดเน้นเพิ่นได้มาพี่น้อง65นี่ งวดก่อนพุ่นกับชุดเน้น52นี่ นะครับ เอากับพิจารณาเล่งใส่ตั้งแต่ชุดเน้นนี่ก็น่าจะได้อยู่มั้งเนาะเพราะว่าเพิ่นมาตั้งแต่เน้นซะในที่แดงว่านั่น ตามมาด้วยหวยดังวัดป่านะครับ541 540 545 548 549 90 91 94 95 98นะครับบนวิ่ง4ล่างวิ่ง9พี่น้องครับหวยดังวัดป่า แนวทางของอาจารย์ท่องเปลวพี่น้องผมนะครับอันนี้เป็นข้างบนเพิ่น3ตัวนะครับเนี่ย พี่น้องผู้มีความสนใจก็แคปไว้กันละกันเด้อนะครับโอ้เป็นเลขเดียวกันตัวนี้เพียงแต่ว่าเพิ่นสลับตำแหน่งเนาะนี่ สองฝั่งนี่เลขเดียวกันเด้อพี่น้องเด้อนะครับ แล้วก็ถัดมาใบนี้เป็นข้างล่างเพิ่นนะครับ97 27 92 29 02 20นี่ใบนี้บ่แน่ใจว่า เนาะเพิ่นตั้งใจสิเป็น เห็นสองใบนี้เป็นเลขกลับกันสะดอกนะครับเห็นเลขนี้บ่คือกันกับสองเลขนี้ซั่นเด้นะครับ ของอาจารย์ทองเปลวนะครับพี่น้องครับ ตามมาด้วยของอาจารย์ทิศท่าตะโกนะครับงวดที่ผ่านมา5665นี่เพิ่นมา เด่นเพิ่นนี่8กับ5นี่ก็มานํกันเนาะนะครับ เว้นกันอยู่จังสี่ล่ะพี่น้องนะครับมี6มาแทรกกลางงวดที่ผ่านมา8558ดังแห้ง มาอีหลีเนาะเพียงแต่ว่าเพิ่นหันบ่ได้อยู่ในตำแหน่งหลัก10หลักหน่วยซื่อๆนะครับวันนี้1กันยายน เอาเป็นเลขโอ้เลขคนละอันอยู่นะครับเด่น8กับ5คือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ80 81 83 89 50 53 58 59นะครับพี่น้องครับอันนี้53 56เนาะนะครับอาจารย์ทิศท่าตะโกพี่น้องผม อย่าบอกเด้อว่า85สิมางวดนี้เต็มๆซั่นเด้ แนวทางของอาจารย์แอดชวโรจน์นะครับ1กันยายน3848 58 30 40 50เด้อเด่นกว่าหมู่นี่0550ว่าซั่น นะครับพี่น้องครับอาจารย์ชวโรจน์ แนวทางของแอดโจ นะครับ084 24 25และ41แอดโจงวดที่ผ่านมาใบนี้เพิ่น3663นะครับ พี่น้องครับข้อมูลแนวทางชุด3ตัวชุดเต็มนะครับของอาจารย์แอดมิดพานุพงศ์ใบนี้ชุดเต็มเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องผู้เป็นแฟนคลับ FC ของอาจารย์มิตร แคปไวเดอร์นะครับ แล้วก็ถัดมาใบนี้เพิ่น ก็ตัดลงมาให้นะครับนี่ เหลือนี่ล่ะ245 281 489 689 841 641 445 885นะครับ สองตัวเพิ่นนะครับเพิ่นตัดลงให้เหลือซ้ำนี่ละ9หางนะครับ4595 8489 4941กับ81พี่น้องผมอาจารย์แอดมิดพานุพงศ์ ข้อมูลของอาจารย์พีนะครับข้างบน 09294959 ข้างล่าง 7374 7576เด้อ1กันยายนอาจารย์พี แนวทางของแอดน้อยพี่น้องครับเด่น4กับ1 4เนี่ยก็4046 4749นะครับ1นี่ก็10 14 15 19แล้วก็11นำนะครับ3ตัว419พี่น้องครับแอดน้อยนะครับ พาพี่น้องมาที่ อาจารย์แอดปีชาเพิ่นเน้นให้ งวดที่ผ่านมาใบนี้5665นี่มาอยู่เด้อเนี่ยนะครับเน้นล่างกันบนเพิ่นไปออกบนเนาะ งวดนี้51พี่น้องครับกัน53นะครับ51กัน53เด้อใบเนี่ย ส่วนว่าใบนี้เพิ่นว่าเน้นบนนะครับกับกันล่างนะครับ893 583 3ตัว2ตัวนี้93เด้อนะครับแล้วก็ล่องตัวกันนี่83นะครับอาจารย์แอดปรีชา แนวทางของอาจารย์พิชัยนะครับอาจารย์พิชัยท่านจิตพี่น้องครับ860 869 810 819 460 469 410 419นะครับ86 80 60พี่น้องครับอาจารย์พิชัย อาจารย์เอกเมืองยาพี่น้องครับ37 57 77 30 50 70 31 51 71นะครับเลขข้างล่างเพิ่นพี่น้อง แล้วก็ตามมาด้วยใบนี้นะครับโอ้เพิ่นบ่ได้เอาซื้อเนี่ย520 370 561 631นะครับแล้วก็2ตัวล่างนี่0205 1575เด้อนะครับสำหรับใบนี้ก็ได้กราบขอบพระคุณหลายๆเด้ออาจารย์นะครับ แนวทางของอาจารย์แอดทะเลใจพี่น้องครับ60 62 64 66 69 25 862 864 866และก็562นะครับวิ่งรูด6และ2ทะเลใจนะครับ แนวทางของอาจารย์หน่อยค้อนหวันงวดที่ผ่านมานี่ก็56 56 65นี่มาพี่น้อง3ตัวนี่956นะครับป้าที่โทคันว่า856นี่โอ้ยแตก3ตัวนำเด้นี่ งวดนี้850 853 983 581 958พี่น้องครับ50 53 83 81กับ58เด้อนะครับข้อมูลแนวทางของอาจารย์น้อยคอนหวัน งวดนี้ให้แตก3ตัวเด้ออาจารย์ พาพี่น้องมาที่ข้อมูลแนวทาง ใบนี้นะครับของอาจารย์เทวานะครับพี่น้องครับ6 3 5 6 3 8 9 3 8นะครับข้างบนเพิ่น35กับ38ข้างล่างนี่25กับ28นะครับสำหรับใบนี้ ครับหวยสัญจรจอตราดอาจารย์เทวา แล้วก็ใบนี้เพิ่นว่าข้างล่างนะครับ24 25 28อ๋อครับผมอันนี้ข้างล่างมี3หางเนาะ ตะกี้นี่ เพิ่นตัดให้เหลือตั้งแต่25กับ28นะครับอันนี้เข้าใจว่าสิเป็นชุดเต็มข้างล่างเพิ่น นะครับของอาจารย์เทวาพี่น้องครับ แนวทางของอาจารย์แอดแพนแพนผ้ารวยใบนี้7997กัน76เด้อพี่น้องเด้อนะครับ เด่น7และ9อาจารย์แอดแพนแพนผ้ารวย นะครับข้างล่างเพิ่นพี่น้อง ที่แดงพาพี่น้องมาที่ข้อมูลแนวทางของเงินเทวดานะครับงวดนี้1กันยายนงวดที่ผ่านมาเนี่ย ข้างบนเพิ่นนี่6 หาเด้อนะครับตัดออกจาก3ตัว2 6หาเนาะ นะครับข้างล่างเพิ่นนี่3 6 6 3นี่มานะครับถือว่าแตกบนแตกล่างในงวดที่ผ่านมา เอางวดนี้พี่น้องครับข้างบนวิ่ง9นะครับเด่นกมูนี่9 3 5 3 5 9 5 9 3นี่ แล้วก็ถัดลงมาเป็นหางร่องนะครับ5 4 9 6 7 6 6 8 6 7 3 9นะครับตัด2ตัวน้ำในเด้อพี่น้องชุดนี้ งวดที่ผ่านมากับยูแจนี่เด้นะครับ เพิ่นมา2ตัวสนอกตัดแล้ว ข้างล่างวิ่ง2นะครับเด่นนี่2 2 2 0และก็28นะครับโตกันพี่น้องครับ16 14 64 85 86กับ88ข้อมูลแนวทางของเงินเทวดานะครับ หมันน้ำเพิ่นกันนี่ละมองแบ่งปันน้ำใจนะครับพี่น้องครับ แนวทางของคุณหญิงงามใจนะครับ1กันยายนเด่น9พี่น้อง นะครับ51919 495 6197 3ตัวนะครับ594 194 591 451นะครับเม็ดเดียวซะแทนละเพิ่นให้94เด้อนะครับไว้ดังแห้งพี่น้อง9464นี่เนาะ3ตัว194กับ794ของมูลแนวทางของคุณหญิงงามใจนะครับ ตามมาด้วยข้อมูลแนวทางใบนี้นะครับไทเกอร์สิงห์บุรีนะครับอาจารย์สิทธิ์บางระจัน2421 29 41 49 19นะครับเพิ่นตัดออกมาจากชุดเต็ม2419นี่ล่ะ ถ้าพี่น้องอยากจับ3ตัวก็ลองจับเบิ่งเด้อนะครับ241 249 219 419จังสิแม่เนี่ยนะครับอาจารย์ไทเกอร์สิงห์บุรีนะครับ แนวทางของลุงนิ่นพี่น้องครับ1กันยายน2568เด่น1กับ8นะครับ193 861 893และก็2ตัว61 81 84 91 93กับ94พี่น้องครับ ลุงนิน ตามมาด้วยนอหนูรู้เรื่องนะครับ ชุดเต็มเพิ่น3ตัวเด้อเนี่ยนะครับเนี่ย พี่น้องผู้เป็นแฟนคลับ FC ของแอดนอหนูรู้เรื่องนี้แคปไว้เด้อนะครับส่วนว่า2ตัว26 27 23 24กับ78พี่น้องผมนะครับนอหนูรู้เรื่อง ที่แดงภาพพี่น้องมาที่ข้อมูลแนวทางของอาจารย์รัชนกมีโชคนะครับสัญจรจังหวัดตราดพี่น้องครับเพิ่นว่ารูดศูนย์เด้อรูดศูนย์พี่น้องผมเพิ่นจับให้20เนาะนะครับอันที่จริงเลขบ่ดับเพิ่นสูตรล่างเพิ่นนั่นเหลืออยู่3ตัวเด้เหลือ0เหลือ2เหลือ6แต่ว่าอาจารย์เพิ่นจับให้20นะครับส่วนว่า06กับ26นั้นเพิ่นบ่ได้จับ คันแม่นพี่น้องคิดมักจับตืมโลดเดอร์สองหางทอนดอก นะครับเพราะว่าเลขบ่ดับตามสูตรดับล่างเพิ่นนั้นมีอยู่3ตัวมี0มี2มี6นะครับแต่เก่าเพิ่นคิวเลยพี่น้อง สำหรับอาจารย์ราชนกมีโชคนี่ก็ได้ลองจับตืม06กับ26ลองเบิ่งนำในเด้อนะครับ เอา แนวทางของอาจารย์แอดประชาพี่น้องผมคำว่าหักมันเฮียถิ่มใส่นี่ล่ะ นะครับงวดนี้9229 9449เด้อนะครับแค้นแค้นพี่น้องครับ9229 9449นะครับคำว่าหักมันเฮียถิ่มใส นะครับ เอาที่แดงผ้าพี่น้องมาปิดท้ายคลิปนี้กันที่ข้อมูลแนวทางของอาจารย์ไพบูลย์ นะครับนี่ละเพิ่นว่าคันอัดได้ก็อัดเลยว่าซั่นคันบ่ตามแล้วสิเสียใจเด้อเพิ่นว่า ใบนี้เป็นข้อมูลแนวทางของข้างบนเนาะนะครับเพิ่นว่าคันมันข้างบนนี่ก็กันทั้งหลุมน้ำแนวว่าซั่น41 42 51 52 3ตัว741 742 751 752เพิ่นเอา7ใส่หลักร้อย นะครับสำหรับนี้ก็ได้เนาะเด่น7เด้ ข้างบนของ อาจารย์ไพบูลย์นะครับ ถัดมาใบนี้นะครับมี2ตัวเนาะ41 42 51 52นะครับพี่น้องครับอย่าลืมเพิ่นว่า ส่วนว่าใบนี้นี่เป็น2ตัวข้างล่างนะครับ71 72 76 78นะครับบ่ตามแล้วจะเสียใจอัดได้อัดเลยว่าสั่นนะครับ ที่แดงก็เลยเอามาเทียบใส่กับงวดที่ผ่านมาเนาะนี่63เพิ่นมาอีหลีได้พี่น้อง นะครับ อย่าลืมกันบนเด้อว่าสั่น นี่ละพี่น้อง16 17 62 27นี่ละนะครับข้อมูลแนวทางของอาจารย์ไพบูลย์นะครับ ย้ำว่าเป็นการทำนายตัวเลขเด้อพี่น้องครับทายตัวเลขผลการออกรางวัลของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลจัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ห้ามเล่นการพนันที่ผิดกฎหมายเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณ ในการรับชมรับฟังกราบขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านอยู่เป็นหมู่ให้กำลังใจซึ่งกันและกัน เอา ขอบพระคุณทุกสำนักทุกอาจารย์นะครับเอื้อเฟื้อมาให้ได้เบิ่งได้ชมเนาะ นะครับพอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องผมสวัสดีครับ